สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีแล็ปท็อปยี่ห้อ ASUS นะคะ VivoBook 14 ค่ะ X412 นะคะ แล็ปท็อปตัวนี้นะคะ ดีไซน์เล็กกระทัดรัดนะคะ แข็งแรงเรียบง่ายนะคะแล็ปท็อปตัวนี้นะคะจะเป็นสีส้มนะคะ ขนาดหน้าจอของตัวนี้นะคะ 14 นิ้วนะคะ ดีไซน์ออกแบบ Nano Edge นะคะ ขอบทั้ง 4 ข้างนะคะจะบางเบามากเลยนะคะ ตัวแล็ปท็อปตัวนี้นะคะ รองรับ Wi-Fi 5 นะคะ รองรับบลูทูธเวอร์ชัน4.2 ด้วยนะคะ ด้านหน้าของจอจะมีกล้องเว็บแคม HD ค่ะ ปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้านะคะ คีย์บอร์ดนะคะ Full Size นะคะ ทัชแพดนะคะ ปุ่มคลิกซ้ายขวาอยู่พื้นผิวเดียวกันเลยนะคะ สเปคของเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ CPU Intel i5 นะคะ RAM 4 GB นะคะ เพิ่มได้สูงสุด 20 GB นะคะ Hard Disk 1 TB ค่ะ Windows 10 พร้อมใช้งานเลยนะคะ ช่องเชื่อมต่อนะคะ AC adapter นะคะ 1 ช่อง พอร์ต HDMI 1 ช่องนะคะ USB 3.1 1 ช่อง USB-C 3.1 1 ช่องนะคะ แล้วก็ช่องหูฟังค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะจะมีช่อง SD card ค่ะ แล้วก็ USB 2.0 นะคะ มีช่องระบายอากาศซ่อนอยู่นะคะ ตรงบริเวณบานพับนะคะ เป็นการใช้พัดลมระบาย 1 ตัวนะคะ และมีช่องดูดลมเย็นด้านล่างด้วยนะคะ ตัวเครื่องซึ่งทำหน้าที่ร่วมกันค่ะ ในตัวเครื่องนะคะ ด้านหลังของตัวเครื่องจะมีลำโพงติดอยู่ในตัวเลยนะคะ ASUS VivoBook 14 เครื่องนี้นะคะ รองรับการทำงานทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 14,800 บาทค่ะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ